Stay clear of A D S line of fire. Barricade up!
นัดวันถอดเลยอ่ะ โอ้โห วันแทบ
มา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 
โดนไล่ก็ได้ ทุกคนเวลาจะหมด มีบัณฑิต มีบัณฑิต หลังโล่อะตัวเดียวเลย
ไม่แดกกูหรอกครับไอ้สัส
บัณฑิตหนีแล้ว ไม่อยู่หลังโล่แล้วไม่รู้สิ
Last stop standing.
สวย ไหลเลยไหลเลย โอเค
ไอ้สัตว์แย่งกูแย่ง
น้องอดแดก
ไอ้เหี้ยกูต้องลงว่ะกูต้องลงว่ะ
ระวังนะระวังเด้อระวังเด้อ
กูถามตอนที่สอบไปนี่วิชาสองเจ็ดวิชาสองหมายความว่าวิชา
เดี๋ยวโอเคพอแล้ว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 ไหนไหนไปมาไหนไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะกูขอโทษนะ
You have located a bomb.
แบ็คยิงควันแล้วแบ็ค
เอ้ยหลังกูไอ้สัตว์เอ้ยไล่อยู่หลังกู
เอา
ใช้หมดเลยใช้หมดเลยใช้หมดเลย
ดูในหมดเลยดูในไซส์ดูในไซส์
เอ้หมดเลย
Four last stop standing.
แผ่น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 สวย
Op four neutralized. Mission success.
ขึ้นมาเดนบอสยัง
ยังยังยังกินแทนได้
Five seconds to insertion. You must protect your bombs from being defused by Op four. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted.
โอเคมาจอดแล้วอ่ะ
เฮ้ยดาวดาวดาวห้องครัวดาว
สวย
ไม่รู้ดาวตรงไหนห้องครัวดาวแล้วแต่ไม่รู้ดาวตรงไหน
ตายแล้วไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ขวา
ประตูใหญ่
ไม่ไม่ไม่
ตรงไหน
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
เหี้ยเอ้ยกูกำลัง
ระวังนะ
เล็งประตูเลย
ไอ้เฮียนี่แม่น กูสาเล็งกูยิงมาแล้วเว้ย
มันมาแล้ว
สวยที่เหลือน่าจะ
บอกก็ไม่เอ้ยนี่นี่ตรงนี้มีตรงปิง
มิกมิกระวังหน้าต่างมึง
The defuser has been recovered.
ใช่รักห้องนั้นแหละ
เข้าไม่ได้เหมือนกัน
วางไม้อยู่ห้อง
วางแม่ตาย
ใครได้ไปเปิดทางให้
มีคนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยกูแพนกูแพนกูแพนเดี๋ยวกูแพน
จะฟอไม่ตายฟอเจ็บมาก หน้ามึงหน้ามึงหน้ามึง
You have located a bomb.
สวย
One Op four remaining.
ใช่ใช่วันนั้นแหละที่รักถูกละ
Bomb
อยากดูไว้นะ
แหวงไหมล่ะ
มาฝั่งเขาแล้วที่รัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ทางเคาน์เตอร์มาเพียบเลยว่ะ
สวยค่ะที่รักสวย
เคาน์เตอร์หน้าไฟแล้วอ่ะ
เก็บทั้งหมดเลยค่ะเคาน์เตอร์แล้วเนี่ยเคาน์เตอร์นอนนอนนอนมันนอนยิง
ตาย
สวย
แหลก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 วะ
เข้ามาแล้วสวยโอ้ยเฮียแม่งโดดเข้ามาโคตรน่ากลัว
ไปไหนมันก็ไป
ตรงนี้มาตรงนี้มา
ใช่ใช่ที่รักอืม
ไปเหลืองมาตัวนึง
อืมนิ่งไว้ก็ได้นะไม่นะหน้าต่าง
หน้าต่างหน้าต่างมันห้อยจะเข้าห้อยจะเข้าห้อยเอาเอามาดิเอามาดิ
ดูไปเหลืองให้หน่อย
บนข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน
แม่งเอ้ยเห็นกูละแต่บาด
ในห้องอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งยิงอะไรนะกูเลย
โอ้ยแม่งโผล่มายิงกูโหอย่างเยอะเลย
ข้างบนอ่ะเยอะโดนเจาะข้างบน
เชี่ยเอ้ยเพื่อนมาเก็บไม่ทันแม่งโนแมน
อีฟิวดรอปอีฟิว
สวยสวย
ดรอปเหรอ
เป้า defuse เลย
มีมีดรอปดรอปดรอป
เดินเลย
เจ็บมาก
อุ้ยไอ้สัตว์เจ็บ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 มากเจ็บมากตรงกูตรงกูตรงกู
จะเข้าไปเอา
One Op four remaining.
ข้างบนข้างบนข้างบนเหลือ
เหลือ
โลมากโลมาก
เจ๊ขาวเจ๊ขาวเจ๊ขาว
fifteen seconds.
นั่นแหละ
กูเปิดวงกู
ได้เหลืองมาได้เหลือง
แดง
อ่าเดี๋ยวกู
นะ
เข้ามาแล้วเยเกอร์กับเฮียแล้ว
Op
four eliminated.
ดูสิเพื่อนกูทำผิดเลยพูดเลย อืม
เอ้ย
สวยเยเกอร์ตายตอนไหนวะ
ไอ้แช็คแม่งตาดีไปไหนวะเฮียแม่งหันแวบเดียวแม่งรู้ว่าอยู่ตรงนั้น
ทำดีไอ้เฮียเนี่ย หาคือไหมแล้ว
ไอ้ตัวน้อยต่าง
ใช่เฮ้ยแป๊บนึง
เออนั่นน่ะเออ
เหลือใครสวย
เคลียร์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 
เหลือเยเกอร์ โอเค
Op four neutralized.
Nice, nice.
มีโฟร์ด้วยเหรอ
ลิงลิงไปเลยพี่จากที่คุณรู้เด็กเชื่อพี่อ๋อ
อ๋อ
ลิงผมลิงผ่านแล้ว
หลบด้วยนะ แบบใช้สเต็ปเอวหลบปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บกูยังอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยกูได้ยินเสียงวิ่งเว้ยกูก็เลยวิ่งยัดหน้าใช่ปะที่ไหนได้สัตว์แม่ง
พี่กิ้วอยู่ไหน
ตัว
อยู่นั่นแหละ เออ แม่งกูก็คิดว่าอยู่ข้างบน
The defuser has been recovered.
เหมือนกันกูวิ่งยัดหน้าแม่ง
จะบอกว่าได้ยินเสียงคนดอก
Fifteen seconds remaining. Ten seconds remaining.
มันเนี่ยแปลก ยื้อขวา
อุ้ยโดนนั่นน่ะแต่ไม่ไม่ตาย
ไม่โดนหัว
อ๋อเคยอยู่
Five seconds left.
เคยที่นั่งมาก่อน
เวลา
Op four has yet to locate a bomb.
เฮ้ยแต่มันยิงง่ายเว้ยพวกเนี้ย
เออจริง
อุ้ย
โอ้ไอช็อต
อุ้ย
เฮ้ย
ๆยูกูเปิดกระปุก
ปิดไปเลยปิดไปเลยปิดไปเลย
เราจะได้ไม่ต้องเลง
Five seconds.
เอาเอา
เท่ๆลวงระเบิดพลิกนะเว้ยอยู่ตรงนั้น
มันดีดเป็นไร
You must protect your bombs from being defused by Op four. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
เฮ้ยได้โดนสบายใจแล้ว
You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised.
อุ้ย
ลองอุ้ยเดี๋ยว
โอ้เลยติดอิ่ม
A bomb has been located by Op
โอ้ ยมาทุกทิศทุกทาง
ขึ้นบันได
เอ้า
มีตัว
ตรงไหนตรงไหน
ในห้องน้ำในห้องน้ำเลือด
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำครับ อุ้ยไม่นะ
เลือดเหลือแค่หนึ่งเอง
คาเมล่า
ขวามึงขวามึงไอ้มุกมัมขวาอยู่ในห้องขวาเออ
ห้องน้
สวย
One friendly operator remaining.
อุ้ยไม่ นะ
แรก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 
Op four, last stop standing.
ไอ้เธอไหมมันเลือดเหลือแค่หนึ่งเองเมื่อกี้